กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของพี่โอ๊ตฮะเอาเป็นว่าตอนนี้คือเราอยู่กันที่ห้องตรวจนะฮะที่คลินิกในคลินิกนี้ฮะโพนี่คลินิกนะฮะอยู่แถวแถวงามวงวานนั่นเองนะฮะถ้าเกิดใครสนใจพี่หมอก็มาตรวจที่นี่อยู่นะฮะทุกวันอังคารอนาคตอาจจะเพิ่มวันก็เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งทีนี้นะครับวันนี้จะมาสาธิตโชว์ให้ทุกคนดูปกติไม่ค่อยได้ถ่ายให้ใครดูนะออฟฟิศซินโดรมเราคุยกันบ่อยมากแล้วหลายๆคลิปนะฮะว่าสาเหตุการปวดด้านปวดนี่เป็นยังไงเราตัดขั้นตอนทิ้งวันนี้เราไม่อธิบายออฟฟิศซินโดรมอยากรู้รายละเอียดไปดูคลิปกับคลิปนี้ฮะ แต่วันนี้สิ่งที่เราจะมาทำกันก็คือเราจะมาฉีดให้ดูแน่นอนติดเหลืองอีกแล้วเห็นเข็มแต่ช่างมันนะฮะเพื่อเป็นวิทยาทานความรู้นะครับเราจะฉีดอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวเรา move กันไปห้องฉีดเลยฮะก็ต้องขอขอบคุณคนไข้จำเป็นนะครับขอบคุณครับที่ให้ถ่ายครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปห้องฉีดกันดีกว่าฮะ นะฮะตอนนี้เรามาอยู่ในขั้นตอนการก่อนเราฉีดนะฮะอันดับแรกคือเราต้องดูก่อนว่าเราจะฉีดกล้ามเนื้อมัดไหนนะครับออฟฟิศซินโดรมเคยอธิบายไปแล้วว่ามันคือกล้ามเนื้อ trapezius มันคือมัดนี้ ให้ดูภาพเห็นไหมว่ากล้ามเนื้อนะครับมันจะเกาะยาวตรงนี้เลยกล้ามเนื้อนะครับถ้าเกิดดูตาม anatomy นะเห็นไหมว่ามันจะเกาะตั้งแต่เนี่ยท้ายทอยข้างหลังนี่เลยลงมาโค้งจนถึงกระดูกหัวไหล่ตรงนี้นะฮะก็คือตรงช่วง deltoid muscle นะแล้วก็โค้งตีมาตรงนี้ยาวถึงกลางหลังนะครับนั่นหมายความว่ากล้ามเนื้อเนี่ยใหญ่มากแต่โดยส่วนใหญ่เวลาขยับเช่นจังหวะเรานั่งก้มเล่นเกมทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าเอาศอกหรือหัวไหล่งุ้มไปด้านหน้าเมื่อไหร่ปุ๊บตรงนี้ครับมันจะเกิดการหดตัวคนไข้มักจะปวดบริเวณเนี้ยเป็นหลักดังนั้นคนไข้ที่เขาปวดตรงเนี้ยเวลากลับมาทำหน้าท่าปกติแล้วโทษนะครับนั่งหลังค่อมด้วยนิดหนึ่งเห็นไหมส่วนหนึ่งคือคนนั่งหลังค่อมก็จะเป็นออฟฟิศซินโดรมง่ายกว่าปกติด้วยเห็นไหมว่าเมื่อกี้พอจับหน้าหลังตรงปุ๊บโดยปกติแล้วกล้ามเนื้อมันนี้ควรจะต้องคลายแต่ของคนไข้ก็คือเป็นก้อนเนี่ยจับแล้วยังแบบกดเข้าไปเนี่ยยังมีความแข็งๆอยู่นั่นหมายความว่าตัวกล้ามเนื้อเขาไม่ได้คลายตามกลับมานะฮะซึ่งเคสเหล่านี้สามารถแก้ปัญหาด้วยการทำอะไรได้บ้าง 1 ไปนวดนะครับเขาก็จะแบบโอ้กดขยี้ขยี้นะฮะตรง trigger point เพื่อให้มันคลายตัว 2 อาจจะใช้พวกจี้ไฟฟ้าก็ได้ 3 ใช้อัลตราซาวด์ได้ 4 ฝังเข็มก็ได้แต่ทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยส่วนใหญ่อยู่ไม่นานได้แค่เดือนเดียวก็ต้องกลับมาทำใหม่แล้วถ้าเกิดพูดตามตรงประเมินค่าใช้จ่ายแล้วแพงนะครับเทียบกับโบท็อกบางคนบอกว่าพี่มันเอาไปฉีดน่งฉีดหน้าไม่ใช่หรอนู่นนั่นนี่ไม่โบท็อกจิ้มทั้งตัวเลยมีกล้ามเนื้อตรงไหนจิ้มได้หมดนะฮะดังนั้นหลักการก็คือมันจะคลายแถมโบท็อกอยู่ได้นานเกือบครึ่งปีด้วยซ้ำเทียบราคาแล้วพี่หมอก็ว่าคุ้มกว่าไม่พูดทำเพลงฮะเดี๋ยวเรามาคลำแล้วก็สาธิตให้ดูเลยว่าเวลาเราปักกันยังไงจะได้ไม่เจ็บด้วย อ่ะโอเคทุกคนทีเนี้ยพี่หมอก็ต้อง mark ก่อนว่ากล้ามเนื้อมันอยู่มัดไหนตรงไหนบ้างนะฮะปกติพี่หมอก็จะจับอย่างเงี้ยโกยปุ๊บแล้วก็ดูเป็นก้อนว่าเฮ้ยก้อนอยู่ตรงไหนอ่ะอย่างเงี้ยเป็นลำรู้เลยว่า ลายกล้ามเนื้ออยู่ตรงนี้แน่ๆที่แข็งๆนะครับตรงมาถึงตรงนี้อ่ะตรงนี้เริ่มเป็นกระดูกหัวไหล่ละอ่ะเราวาดไว้ ตรงนี้นั่นแสดงว่าตอนนี้กล้ามเนื้อเกาะจากข้างบนนะ เนี่ยลองมาถึงตรงนี้ปุ๊บแล้วตรงเนี้ย จะลงมาถึงตรงนี้ นี่คือกล้ามเนื้อที่เราจะต้องทำการฉีดดังนั้นถ้าจะให้ฉีดให้ชัวร์นี่โกยเลยนี่เป็นก้อนแข็งๆนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มเนี่ยปักตั้งแต่ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เลย นะฮะ เนี่ยแข็งที่สุดนะครับประมาณนี้ถามว่าตรงนี้มีไหมพี่หมอลองกดแล้ว ไม่มี อ่ะอย่างเงี้ยแสดงว่าหลักๆอ่ะใช้กล้ามเนื้อด้านนี้มากกว่าท่านี้ถ้าปวดแค่แนวนี้นะมักจะปวดจากการที่เราอ่ะนั่งก้มซะมากกว่าพวกคนที่เล่นเกมมือถือทั้งหลายนะฮะเล่นคอมแล้วไม่ปรับจอให้มันสูงพอดีระดับหน้าเนี่ยระวังไว้ป่ะเดี๋ยวเรามาฉีดกันเลยดีกว่าฮะ มา เอาไว้เห็นแบบใกล้ๆนะทุกคน เห็นไหมฮะเจ็บไหมครับผม
นิดหน่อยครับ
นิดหน่อยใช่ไหมเจ็บตอนยาวิ่งหรือว่าตอนที่เข็มปัก
ตอนยาวิ่ง
ตอนยาวิ่งน่าจะมีแค่นั้นแหละฮะตอนที่เจ็บ มา ปักกันให้ดูสดๆเลยนะฮะทุกคน เห็นไหมทุกคนเสร็จแล้วเรียบร้อยง่ายๆเราปิดไฟก่อนเดี๋ยวหน้าเรามืด <laughs> นะฮะดังนั้นพอฉีดตรงนี้ปุ๊บก็ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงคนไข้ก็จะรู้สึกดีขึ้นนะฮะถ้าเกิดมันโดนจุดแล้วก็มันคลายนะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอยู่ที่การปรับพฤติกรรมด้วยถ้าฉีดไปแล้วยังคงทำพฤติกรรมเหมือนเดิมอะไรเหมือนเดิมอีกครึ่งปีเจอกัน <laughs> นะฮะนี่เราต้องครึ่งปีในการปรับพฤติกรรมนะเว้ยทุกคนดังนั้นเราต้องดูแลตัวเองนะจ๊ะป่ะเดี๋ยวฉีดข้างให้เหลือกันนะฮะ นะฮะนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะปกติแล้วเนี่ยออฟฟิศซินโดรมเราใช้เวลารักษาแค่ประมาณ 5-10 นาทีเองนะครับยิ่งถ้าเกิดเรารู้แล้วว่าคนไข้ประจำเราเนี่ยใช้โดสเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับก็อย่างเงี้ยยิ่งทำกันง่ายนะปกติโบท็อกเนี่ยเขาจะบอกว่าห้ามนวดห้ามอะไรใช่ไหมเพราะว่าอะไรเขากลัวยามันกระจายกลัวว่ามันจะกระจายไปโดนกล้ามเนื้อมัดอื่นเดี๋ยวมันจะเบี้ยวใช่อะไรฉีดตรงหัวคิ้วแล้วเอามือไปกดไปถูไปอะไรอย่างเงี้ยมันจะไหลลงลูกตาเดี๋ยวตาจะลืมไม่ขึ้นแต่ไม่ใช่กับพวกตรงไหล่ฮะเพราะว่าตรงไหล่กล้ามเนื้อมันค่อนข้างใหญ่อย่างที่ให้ดู anatomy ไปแล้วใช่ไหมอย่างนั้นอย่างเงี้ยก็คือสามารถกดนวดกระจายให้มันอันนี้ได้นะครับอ่ะแล้วก็แค่เราขยับดูว่าตอนนี้มีรู้สึกมีตึงมีอะไรอย่างนี้ไหมนะฮะตอนนี้รู้สึกไงบ้างหลังจากฉีดไปแล้วเจ็บไหม
ไม่เจ็บครับ
ไม่เจ็บเลยเห็นไหมว่ามันไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับก็เดี๋ยวรอติดตามผลกันว่าหลังจากนี้อีกประมาณช่วง1สัปดาห์จริงๆแล้วแค่ 2-3 วันก็น่าจะรู้ผลแล้วแหละว่าคนไข้รู้สึกยังไงบ้างนะครับถ้าเกิดใครสนใจจะลองมารักษากับพี่หมอก็มาที่โพนี่คลินิกได้ฮะขึ้น location นะที่นี่เลยนะพี่หมออยู่ทุกวันอังคารหรือว่าโทรปรึกษาคลินิกก่อนก็ได้ว่าพี่หมอเข้าวันไหนอะไรยังไงเผื่อนัดกันทีนะฮะถ้าเกิดมาจากช่องของพี่หมอเองก็เดี๋ยวดูแลให้ราคาพิเศษแล้วกันนะทุกคนโอเคพี่หมอปล่อยคลิปทุกวันพุธเวลา 5 โมงเย็นแล้วก็วันเสาร์ตอนเที่ยงนะฮะไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ